คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าคำพูดของเราไม่ถูกใจใครหลายๆ คนต้องขออภัยด้วยนะครับ งดดราม่าเด้ออ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่กำลังชมช่องเราอยู่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Identity กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็มาพบกับน้องเฟียวหน้าสุดสวยพร้อมกับรูแมลงสาบ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ เรานะคะมาอยู่กับน้องแพทริเซียนะคะจากช่อง Willow Gamers นะคะ วันนี้นะคะสองสาวอย่างเราเนี่ยจะมาทำการเปิดธุรกิจดูดวงกันดีกว่านะคะ ไปดูกันนะคะว่าสองสาวอย่างเราจะรอดหรือจะร่วง ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ น้องเฟียวนะของเรานะคะ ก็ได้มาที่ความทรงจำของนีโอนะคะ ไม่รู้ว่ามาทำไม เอาละค่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวเรานะคะจะไปหาถอดรหัสแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครให้เราดูดวงนั่นเองค่ะ อุ๊ยเราเจอกับน้องแพทริเซียนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดธุรกิจมันตรงนี้นี่แหละค่ะ ไปค่ะ โอ้ยดูเหมือนนะคะ ว่าฮันในรอบนี้น่ะจะเป็นนางปลาเค็ม .com มาค่ะ อุ๊ยตายแล้วจะต้องจูกับนางปลาเค็มนี่จริงเหรอ ดูเหมือนน้องลูก้าของเรานะคะ จะถูกนางปลาเค็มตบไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้องลูก้าของเรานะคะ จะโชคร้ายมีกรรมเยอะแยะจริงๆเลยค่ะ ตั้งแต่โดนเจ๊อันโตนิโอฟาดไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง
เอามันหน้าว่าเองนี่
อุ๊ย เหมือนน้องแพทของเรานะคะ ดูดวงบอกว่าต้องรีบไปเป็นเกราะป้องกันให้กับน้องลูก้าด่วนเลยนะคะอีฉันก็เลยจะต้องมาปั่นถอดรหัสคนเดียวเองนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องอะไรที่จิบจิบสบายสบายอยู่แล้วนะดิฉันขออนุญาตถอดรหัสก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตแบบ อยากดูดวงใครสักคนนะคะ เดี๋ยวขอดูดวงก่อนนะคะ เราจะเลือกดูดวงไปที่ น้อง น้องลูก้าแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าดวงของน้องลูก้านะคะจะแบบ ต่ำมากๆเลยนะคะ เพราะน้องเจอแต่เรื่องที่เป็นเรื่องโชคร้ายตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะจะพาน้องนะคะทำการล้างบาปนะคะโดยการเราต้องฮิวน้องเขานะคะ เพราะเป็นการชำระบาปจากตัวน้องมาสู่ตัวเราเองค่ะ ในฝั่งของน้องแพทของเรานะคะ ก็ได้บอกมาว่าตัวเองนะคะกำลังถูกนางปลาเค็ม .com ตบอยู่นะคะ เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขออนุญาตแยกทางกับลูก้านะคะ เราจะไปปั่นเครื่องต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปั่นเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่สามารถออกจาก ความทรงจำของลีโอได้นะคะ ไม่นะแพท ตอนนี้นะคะแพทของเราอ่ะอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนนะคะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ เราว่าเราต้องไปช่วยเขานะคะ ไม่งั้นนะคะ ธุรกิจดูแลของเรานะคะ มันจะถึงเจ๊งนะคะ เราไม่อยากให้มันเจ๊งนะคะ เราจะต้องไปช่วยเขานะคะ อุ๊ยไม่นะเราเจอนางปลาเค็มแล้วโอ๊ยฉันเจ็บนะอย่ามาตีฉันอย่างนี้ ไม่นะแพทเราจะต้องไปช่วยเธอนะแพทเราจะต้องไปดูดวงด้วยกันต้องเปิดธุรกิจนี้ด้วยกันทันไหม วิคิทันนะคะไม่นะ เธออย่ามาทำอะไรเพื่อนเรานะบันดี้นะนางปลาเค็ม ฮัตตีมาตีฉันดีกว่า นี่แน่ ไปกันเถอะแพทเราจะต้องรอดไปด้วยกัน ดูเหมือนว่าเจ๊แก่นะคะจะเปลี่ยนจากแพทเป็นเราแทนนะคะเราจะต้องหนีจากนางให้ได้ไม่รู้ว่านางไล่เราหรือไล่แพท ช่างเถอะเราต้องหนีนั้นไงมาแล้วไม่นะแกจะไล่ฉันแล้ว เฮ้ยไม่นะเพื่อธุรกิจดูดวงของเราเราจะต้องรอดสิเฮ้ยอย่านะอ๋อ ฉันบอก ไม่นะไม่นะปล่อยฉันไปนะ ฉันจะไปทำธุรกิจดูแลฉันต่ออย่านะถ้าฉันตายหรือถ้าฉันเป็นอะไรไปแกต้องรับผิดชอบนางปลาเค็ม .com เรามาดูกันนะคะว่าจะมีใครมาไหมฉันขออนุญาตดูกันนะคะอีฉันว่านะคะคนที่จะมาช่วยอีฉันนะคะคือสาวน้อยนั่นไงจริงด้วย จะมาช่วยฉันไหมนะ
มาเอาอะไร
อ๋อ <laughs> หากฉันเป็นอะไรไป ขอทุกคนช่วยดูธุรกิจดูดวงแทนฉันหน่อยนะคะ ฉันน่าจะไปไม่รอดแล้ว ยังจะมาอีกนักปะเข็มปล่อยฉันไปเถอะ แกทำอะไรแกอย่าทำฉันแบบนี้นะปล่อยฉันไปนางนี่ปล่อยฉันไปเด็ดเด้ ปล่อยฉันไปฉันจะไปเปิดธุรกิจดูดวงกับแพทฉันต่อถ้าอย่ามาพรากฉันกับแพทออกจากกันสิ ไม่ อ้าว เดี๋ยวอับไป แพทจะไปก่อนนะแล้วเราจะได้เจอกันใหม่ชาติหน้าฉันไปก่อนนะแพท หลังจากที่ฉันสู่ขีดไปโยบาก็เห็นว่าฉันน่ะ ยังไม่เหมาะกับการมาอยู่โลกหลังความตายฉันก็เลยได้กลับมาอีกครั้งและฉันก็ได้กลับมาที่นครไม่หลับไม่นอนและฉันจะได้เจอกับแพทอีกไหมนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่เห็นนางเกกัญชา เฮ้ยนางจะมาไล่ฉันปะเนี่ยเฮ้ยนี่ฉันต้องมาเจอนางเกอิชาจริงเหรอเนี่ยเอาเถอะฉันจะปั่นต่อละกันคิดซะว่านางไม่มาไล่ฉันละกันเอาล่ะมันเราเจอเด็กเดี๋ยวนะ นี่มันเพื่อนเราเหรอแพทเพื่อนรักแล้วเหรอนี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งน่ะนี่มันเป็นพรหมลิขิตชัดๆเลยอะหน่อยนางเกอิชาถ้าเธอทำอะไรเพื่อฉันแล้วก็ฉันจะขอสาปให้แกมีแต่ดวงตกดวงไปต่ำสุดเลยณตอนนี้เราว่าเราทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะคะขออนุญาตปั่นเครื่องก่อนนะคะไม่งั้นเราก็คงไม่สามารถที่จะออกจากเมืองนี้ได้แต่นางเกอิชาก็คงจะปั่นหัวเราแน่ๆเลยรีบปั่นดีกว่า ตอนนี้นะคะเราขออนุญาตดูดวงอีกครั้งแล้วกันนะคะเราจะดูดวงใครดีนั้นดูดวงนางตาบอดละกันดวงของเธอนะจ๊ะเธอจะได้ ตาบอดตลอดชีพนะจ๊ะ ไม่นะเพื่อนเราโดยอีกแล้วเหรอเราจะต้องไปช่วยเพื่อนเราเพื่อนเราจะต้องรอดถ้าเพื่อนเราไม่รอด <laughs> แน่นอนสิจะต้องเปิดธุรกิจดูดวงคนเดียวสินะ ไม่นะ ต้องรอนางเกอิชาออกไปก่อนโอเคทางสะดวกเราจะไปหาเพื่อนของเราแพทต้องหาเธอแล้วนะแพทวิรถไฟฟ้าอะไรตัดดีเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนฉัน ไม่นะแพทอย่าเป็นไรไปนะแพทจะไปช่วยเธอ มาแล้วแพทฉันมาแล้วไปกันแพทเราจะต้องไปอยู่ด้วยกันธุรกิจดูดวงนี้ถ้าไม่มีเธอแล้วเราจะเปิดกันได้ไงล่ะ ถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็ต้องเจ๊งสิณตอนนี้เกอิชากำลังไล่เพื่อนเราสินะเราจะต้องอยู่กับเพื่อนเราให้ได้ เราจะทำหน้าที่เป็นแค่ support ละกันยังไม่บล็อกตอนนี้เพราะว่ามันจะเลวร้ายไปกว่านี้นะถ้าเราได้บล็อกเขาไป โอเคจะดูดวงนางเกอิชาดีไหมนะอุ๊ย ผัวทิ้งนะสิท่าเพราะฉันดูดวงเธอออกนะจ๊ะนางเกอิชา นี่เธออย่ามาทำอะไรเพื่อนเรานะ ทำอย่างอีกนี่นะ มานี่นะแพทมานี่ดีกว่าแพท เราจะต้องอยู่ด้วยกันอีกงั้นงานจะเปิดรูแมลงสาบอีกแล้วละกัน โอ้ยเกือบไปแล้วมานี่มานี่มา เราจะต้องอยู่ด้วยกันนะ โอ้ยหนังนั่นมาแล้วเธอจะทำอะไรเราอะ อย่างนั้นจะเพื่อนไปจ้า เราจะต้องหนีจากนางผีวิปลาสนี่ให้ได้ อย่ามาทำอะไรเพื่อนเรานะ ไปเลยไอ้นางบริงฉันเจ็บนะ ไปดีกว่าเพื่อนเราจะต้องหนีออกจากที่นี่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะป้าคนนี้มันน่ากลัวเกินไปนี่โอ๊ย โอ๊ยปล่อยฉันไปนะนางนี่อุ๊ยแพทขอบคุณมากเลยนะโอ๊ย นางแก่หน้าเทาปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันทำอะไรให้แกหรือฉันไปเผาวัดให้แกเหรอหรือชาติปางที่แล้วจะไปทำอะไรให้แกฮะให้ถึงต้องมาจับฉันแบบนี้แถมมาทำเพื่อฉันอีกด้วย อุ้ยตาบอดตาบอดจะไปช่วยฉันจริงเหรอแต่ฉันเคยดูดวงเธอในทางที่ไม่ดีนะเธอยังจะมาช่วยฉันอีกเหรอฉันซาบซึ้งในใจเธอจริงๆเลยอะ แต่เดี๋ยวก่อนนะนางนี่มาจากไหนเนี่ยไปไกลเลยนะฉันไม่ต้องการแก ฉันรอคนไม่ใช่ดินะใครก็ได้ตาบอดก็ได้เด็กๆก็ได้ ขอบคุณเธอมากเลยนะ แล้วล่ะจะต้องรีบหนีไปจากนางนี่ให้ได้ไกลที่สุดเกลียดนางค่ะดูนางสิหน้าอย่างเทาเลย ไปแล้วค่ะ วิตอนนี้ฉันไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยนี่ฉันไม่อยู่ที่สุสานเหรอ ทำไมฉันไม่อยู่เลยตรงนี้ด้วยเนี่ย ฉันต้องรีบหนีดีกว่าไม่อยากเจอหน้านางไม่งั้นฉันได้ขีดอีกรอบแน่ โอ้ยไหนๆก็ไปแล้วฉันไปที่อื่นดีกว่าที่นี่คงไม่เหมาะสำหรับฉันหรอก ไอ ออกจากสุสานได้แล้ว วิ่งอยู่นี่อีกเหรอเนี่ย งั้นฉันดูดวงอีกดีกว่าดูดวงตาบ่อยรอบละกันรอบนี้ฉันจะดูดวงให้แบบดีๆละกันขอให้เธอมีผัวดีๆรวยๆแล้วก็ขอให้ตาเธอนั้นบอดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า ตาเธอไม่สามารถรักษาได้แล้วอ่ะ งั้นเอานี้ละกันช่วยฉันหน่อย รู้สึกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยและฉันก็รู้สึกอยากจะหนีออกไปจากเมืองนี้ให้ได้ไวที่สุด เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะต้องรีบไป หาเพื่อน ดีไหมนะอุ๊ย เพื่อนฉันทำอะไรอ่ะ งั้นฉันขอปั่นเครื่องต่อละกันเราต้องรีบปั่นก่อนนะคะไม่งั้นเราก็คงไม่ได้ออกจากเมืองนี้แน่ๆอ๋อไม่นางทำเพื่อนฉันอีกแล้วนางนี่จะเป็นอะไรกับเพื่อนฉันบ้างไหมเนี่ยคอยดูเถอะนะถ้าฉันได้ออกจากเมืองนี้เมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะแฉคนอย่างแกข้อหาตบเด็กตบคนมั่วซั่ว มานี่ อยู่ไหนกันนะฉันจะไปช่วยอ๋ออยู่นั่นเองเหรอโอเค เอาล่ะ ฉันต้องหาวิธีช่วยแล้ว ไอ้อะไรคะนาง หน้าเทาทำอะไรอะไรคะถูหนูทำอะไรจะหนูนี่มาทำอะไรฉันนะโอ๊ย เกือบแล้วค่ะโอ๊ยอันนี้ไม่เกือบแล้วค่ะฉันโดนแล้วไปกันค่ะรีบไปกันดีกว่านะคะนางหน้าหนังจะมาแล้วเอางี้ดีกว่านะคะที่ฉันเปิดดูแมลงสาบมาให้นะคะวันนี้ดีกว่าว้ายนางมาแล้วค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ นี่แกเป็นญาติกับนางประเคน .com ปะเนี่ยโอ๊ย นางทำไปฉันอีกแล้ว โอ๊ย ฉันเจ็บ ไม่
Meanwhile.
นะ อ้าว นี่มีคนจุดแล้วเหรองั้นทีนี้ฉันก็ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้ไวที่สุดสินะเอาล่ะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินกับการที่ต้องมาอยู่เมืองนี้แถมต้องมาเจอกับนางเกกชา ไม่นะจะถึงแล้วฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้ได้ไวที่สุดโอ้ไม่ ฉันลืมไปเลยว่าเพื่อนฉัน จะขีดแล้วที่จะบอกนะว่ารอบนี้ฉันจะต้องอยู่คนเดียวไม่นะ ไม่นะเพื่อนฉัน ทำไมมันถึงต้องพลัดพรากเราสองคนออกจากกันด้วย เพียงแค่เราอยากจะเปิดธุรกิจดูดวงกันสองคนก็ไม่ได้หรอกเหรอ แต่ก่อนอื่นนะหวายหนังหนีมาแล้วฉันต้องรีบเอาไปจากที่อื่นก่อน เอ้ย ฉันหนีไปก่อนนะฉันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฉันอย่างกับคนจะตายแล้ว เอาวะยังมีอีกทางหนึ่ง ถ้าไม่มีจริงๆฉันลงหลุมแล้วนะ เอาล่ะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ไม่นับตาบอดที่เคยช่วยเหลือฉันไว้ แกก็จะคิดแล้วเหรอ โอ้โหสาวน้อยด้วย แต่ขอโทษจริงๆนะฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะตอนนี้อ่ะฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ได้ไวที่สุด ฉันไปฉันก็น่าจะคิดอยู่ดีอ่ะ ฉันเกิดมาใหม่ ฉันก็ควรจะทำชีวิตนี้ให้ดีที่สุด แต่รอบนี้เพื่อนฉันไป ฉันควรจะต้องเปิดธุรกิจดูดวงคนเดียวสินะ ทำไมกันน่ะ ฉันไม่อยากเปิดธุรกิจคนเดียวเลย ฉันกลัวจังเลยกลัวแต่นั่นจะมาทะเลนะ ฉันไปแล้ว ลาก่อนนะทุกคน ขอให้ทุกคนไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ฉันไปก่อน เอาเป็นว่าน้องฟิโอน่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันว่าฉันต้องไปเปิดดูดวงคนเดียวแล้วล่ะ <laughs> ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ